วิสาหกิจชุมชนมังคุดร้อยปี ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี มีเทือกเขาสะบาบ เป็นแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นต้นธารน้ำ ในสมัยโบราณเชื่อกันว่า เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และพื้นที่บริเวณนี้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น มังคุด ทุเรียน เงาะ ลองกอง มังคุดที่มีอายุร้อยปี มีความสูงเทียบเท่ากับตึกสามชั้นเลยทีเดียว การเก็บเกี่ยวค่อนข้างยากลำบาก จึงต้องปีนขึ้นไปยืนบนกิ่ง และใช้ไม้ตะกร้อ เก็บทีละลูกด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้ตกลงกระแทกพื้นดิน เพื่อไม่ให้มังคุดหลั่งสารออกมา ทำให้เปลือกแข็งและเสียได้ ดังนั้นกว่ามังคุดจะถึงมือผู้บริโภค จึงมั่นใจได้ว่าทุกลูกได้ผ่านการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ จากเจ้าของสวนเป็นอย่างดี ส่วนขนาดผิวสีจะมีคล้ายขี้กาก มีคนตั้งชื่อให้เขาว่า มังคุดลายมังกร เนื่องจากต้นมีความสูงมาก ทำให้ไม่สามารถพ่นฉีดสารเคมีได้ จึงมั่นใจได้ว่าปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากปัจจุบันปัญหาเรื่องแรงงานเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกษตรกรตัดสินใจโค่นต้นมังคุดลงมากขึ้น เกษตรกรในพื้นที่ตำบลคลองนารายณ์จึงได้รวมตัวกันตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมังคุดร้อยปีขึ้น เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่เกิดความรักและหวงแหนต้นมังคุดโบราณเหล่านี้ไว้ ทั้งการทำกิจกรรมส่งเสริมเพิ่มมูลค่ามังคุดร้อยปี สร้างเรื่องราว และจำหน่ายผ่านตลาดออนไลน์ การแปรรูปไปจนถึงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเชิงอนุรักษ์ในอนาคต ไม่ให้ต้นมังคุดร้อยปี หายสาบสูญไปจากจังหวัดจันทบุรี
ชาวสวนส่วนใหญ่เลือกที่จะโค่นทิ้งเพื่อปลูกทุเรียน เพราะว่ามูลค่าของผลผลิตค่อนข้างจะมากกว่ามังคุด แต่ตัวผมเองนั้นเลือกที่จะอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานได้รู้ว่ายังมีมังคุดร้อยปีนะครับ เมื่อเทียบกับมังคุดต้นสาว เปลือกจะบางรสชาติจะหวาน เป็นมังคุดปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค เพราะว่ามังคุดร้อยปีเนี่ยเราไม่ได้พ่นสารเคมี เนื่องจากต้นใหญ่สูง ตอนผมเกิดมาเล็ก ๆ ก็เห็นต้นประมาณนี้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ห้าสิบหกแล้วนะครับ ก็คิดว่ามังคุดต้นนี้น่าจะเกือบสองร้อยปี
ครับชื่นชมคนตำบลคลองนารายณ์อำเภอเมืองจันทบุรีครับสังเกตแล้วครับว่าแต่ละบ้านมีมังคุดอยู่สองต้นสามต้นสี่ต้นครับมีเกือบทุกบ้านครับแต่ถ้าหากว่าเราอยู่อย่างนี้นะครับต่างคนต่างขายนะครับรับรองว่ามูลค่าของเรานะครับแทบจะเหมือนกับมังคุดทั่วๆไปครับเพราะฉะนั้นจำเป็นแล้วครับที่เราจะต้องมารวมกลุ่มกันในการที่จะได้รู้ว่ามีจำนวนกี่ต้นผลผลิตมีเท่าไหร่ครับในแต่ละปีทำให้ ท่านผู้บริโภคนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อสั่งจองนะครับผลผลิตที่มีคุณภาพ เราก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของเราได้อย่างเต็มที่ครับมังคุดอายุร้อยปีมังคุดสองร้อยปีนะครับปลอดภัยอร่อยแน่นอน นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่คลองนารายณ์จันทบุรีครับ
ข้างหลังผมนี้ต้นมังคุดสองร้อยปี ที่จันทบุรีเขามีไม่มากนะครับ มีแค่ไม่กี่ต้นของดีมีจำกัด และมังคุดที่มีอายุร้อยปีขึ้นไป ดีอย่างไร ผมจะบอกให้ฟัง เปลือกบาง เนื้อขาวสวย เนื้อชุ่มฉ่ำรสหวานแหลมที่สำคัญอร่อยด้วย อยากกินใช่ไหม ต้องมาซื้อที่นี่ ที่จันทบุรีเขามีให้คุณ